ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมานบ่ตกปลา
ครับ พอได้กินได้อยากอยู่ครับ มันกลับมาบ่ถืกมื้อมันปานใดครับ น้ำมันลง
น้ำลงบ่ครับ
ครับ น้ำลงครับ น้ำลง เพิ่นว่าน้ำลง ถ้าน้ำขึ้นกว่านี้ก็สิไคอยู่ครับ
มา
ก็สิไคอยู่ บ่ครับ อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ มาแต่ไส
ครับ มาแต่อำเภอเดชครับผม
อำเภอเดชบ้านใด
ครับ อยู่นากระแซงครับ
นากระแซงไกลเติบ
ครับ นากระแซงไกลเติบครับ
โอ้
ออกจากเดชไป 10 กว่าหลักครับ
ครับ มาอันนี้สถานที่ตกปลาหม่องใดนี่
อยู่บ้านอุดมชาติ บ้านอุดมชาติโนนหุ่งครับผม อยู่อำเภอบุณฑริกครับผม
โอ้ มาเกือบซุมื้อบ่จั่งใด
ก็บ่ครับ บ่จังมื้อก็เปลี่ยนหมายใหม่ครับ คันมาคนหลายก็เปลี่ยนหม่องใหม่ครับ
มาซุมื้อจั่งซี้เมียบ่ฮ้ายบ่ครับ
บ่ครับ เพราะเมียมานำ <laughs> เมียมานำครับ เมียมานำเลยฮ้ายกันบ่ได้
ลงจักคันครับนี่เบ็ดนี่
12 ครับ
12 คันเนาะ
ครับผม
โอ้ ใส่หลายอยู่ครับ
ครับ คนละ 12 คนละ 10 ก็มี
ภารกิจก็มาหาตกปลา
แม่นครับ
ครับ ใส่ปลาขอเบิ่งหน่อยครับ ขอปลา
ปลาอยู่ในกระติกครับ อยู่ในติกนอกไว้เลย
นอกไว้เลยครับ
ครับ
โอ้ย ปลาเก้ง ปลากุล่าม
ครับ
มันตัวใหญ่ครับ
ครับผม
โอ้ หมาน หมาน หมาน
ครับ หมานครับ
คิดว่าสิตกไปฮอดจักโมงครับเนี่ย
ก็ประมาณจัก 4 โมงแลงพุ้นล่ะครับ
4 โมงแลงเนาะ
ครับผม 4 โมงแลง คันฝนบ่มาไล่ก่อน
ฝนมาไล่ก็หอบ
ครับ ฝนมาไล่ก็หอบขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับ
ครับ เอาขอให้มันหมานเลยครับ
ครับผม ครับผม ครับ
มาแต่ไสล่ะแม่
มาจากอำเภอเดช
มาจากอำเภอเดชเนาะ
จ้า
มาตกปลามื้อนี้
จ้า
คิดจั่งใดคือได้มาตกปลาแม่
โอ้ย มันบ่มีเวียก ลูกมาก็อยากมานำเขา
ลูกมาก็อยากมานำเขา มันบ่มีแนวเฮ็ด
บ่ เห็นเขาได้ก็อยากมา
เห็นเขาได้ก็อยากมา ก็อยากได้ปลานำนี่เด้อ
แม่น
โอ้ ได้หลายบ่ล่ะแม่มื้อนี้
ได้พอกินแลงนี่ล่ะ
ได้พอกินแลงเนาะ
ตามภาษาผู้เฒ่านี่ล่ะ
ครับ ครับ โอ้ มาไกลเติบ จากนากระแซงมาโนนหุ่งนี่ไกลเติบ 30 กิโล
ไกลอยู่แล้ว
30 เกือบ
นั่งรถจนเมื่อย
นั่งรถจนเมื่อยเนาะ โอ้ ลูกหลานมาก็อยากมานำติ
จ้า อยากมานำลูก
โอ้ แม่เรามาตกปลา บรรยากาศ มาเบิ่งวิธีปั้นเหยื่อของแม่ครับ แม่อายุเท่าไหร่ล่ะแม่
80
แม่อายุ 80 แล้วโอ้ย
จ้า
แม่มาตกปลาเนาะ คิดจังไดคือได้มาแม่
โอ้ย มันอยากมาเล่นนี่ล่ะ
อยากมาเล่นเนาะ
อยากมาเล่นนำลูกนำหลาน
มานำลูกนำหลานมาม่วนซื่อๆ
มาม่วน
โอ้ ได้จักโตแล้วแม่มื้อนี้
บ่ได้นับเลยเด้อบาด
โอ้ บ่ได้นับนี่แสดงว่าหลายเนาะ ได้หลายเด้เนาะ
ก็สิได้พอกินแลงหั่นละ
ได้พอกินแลงเนาะ มาแต่ไสครับแม่นี่
แต่นากระแซง
มาแต่นากระแซงเนาะ
อำเภอเดช
โอ้ อำเภอเดช ครับ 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 เอา ขอให้มันหมานนะแม่เด้อ
จ้า ครับ โอ้ย ครับ สมพรปากคุณเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs>
เฮาลูกสาวนา หลังสู่ฟ้า นาสู่ดิน ห้วยหนองคือหม่องหากิน ภูมิใจในถิ่นบ้านเกิดเถิดนา สายลมพัดมาวอยวอย อยู่เถียงน้อยกินนกเขาลอยมา เสียงเขียดเสียงนกไก่นา คือกับว่าเสียงลำม่วนซื่น ยามฝนเทลงมา หมู่ปูปลาลงตงลงใส่ เห็ดปวกเห็ดละโงก